ครับชาวราศีตุลทุกท่าน ท่านก็คงจะรู้กันแล้วสิว่า ภายในช่วงของวันที่ 30 ของเดือนเมษายนนี้นั้นที่ผ่านมา ก็คงจะทราบกันดีว่าดาวพฤหัสนั้น ได้ทำการโยกย้ายตำแหน่งออกจากที่เดิม และ ได้ทำการโคจรเข้าไปอยู่ร่วมกับ ดาวมฤตยู การที่ดาวทั้งสอง มาโคจรอยู่ร่วมกันนี้นั้นจะทำให้ ทุกๆราศีได้มีการเปลี่ยนแปลงกันอย่างกระทันหัน บางราศีก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี บางราศีก็ จะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปอีก ทางหนึ่ง ซึ่งชาวราศีตุลนั้นทุกท่าน การที่ดาวพฤหัสนั้นมาอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูในครั้งนี้ ก็จะทำให้ชาว ราศีตุลนั้น ได้มีดวงชะตาราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงในด้านของการงานการเงินก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกัน จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันบางท่านนั้นก็ได้ทำงานใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานของท่านบางท่านนั้นก็ ถึงกับต้องโยกย้ายงาน แต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกัน บางคนก็ได้งานดี บางท่านก็ได้งานที่เรียกว่าไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนา ที่ทำกันมาในช่วงก่อนนั้น บางท่านอยู่ๆก็ตกงานไปเฉยๆก็เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นได้เข้ามาอยู่ หรือว่ามาร่วมอยู่กับดาวมฤตยูจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ก็ถือว่าต้องคอยระมัดระวังกันไว้ให้ดีในช่วงนี้ บางท่านก็ตกงานไม่มีงานที่จะทำ บางคนนั้นก็ มีภาระอีกต่างหากต้องมาเลี้ยงดูลูกหลาน ทั้งๆที่ร่างกายของท่านนั้นก็จะไม่ไหวอยู่แล้วแต่ท่านก็ต้องลำบากจำใจทำ บางคนอยู่ๆคนรักก็มาจากไปเฉยๆโดยที่เรียกว่าไม่มีเรื่องมีราวอะไร ในช่วงนี้ก็เป็นเพราะว่า หรือว่าเป็นดาวที่เรียกว่ามีอิทธิพล คือดาวใหญ่ที่โคจรมาอยู่ร่วมกันถึงสองดวงนี้นั้น จึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มีการเปลี่ยนไปได้ ทุกช่องทางการที่ดาวมฤตยูมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนี้นั้นก็ถือว่า มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมีทั้งส่งผลดีและ ส่งผลเสีย ชาวราศีตุลทุกท่านบางท่านนั้น ก็ได้ผลดีก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดี คงจะเกิดผลดีหรือว่าเกิดจากส่วนผลบุญที่เคยท่านได้ทำเขาไว้ในครั้งก่อนนั้น จึงส่งผล ให้ไปทางทิศดี การที่ดวงดาวใหญ่สองดวงนั้นมาอยู่ในราศีเดียวกันถ้าเรามาดูในแง่ดีเกี่ยวกับในด้านของการงาน งานที่ท่านทำนั้นภายในช่วงนี้ เรียกว่างานที่ท่านทำทุกอย่างนั้นก็จะมีความสำเร็จ เรียกว่ามีความสำเร็จไม่น้อยหน้า มีทั้งงานใหม่งานเก่าท่านก็ทำได้ โดยเฉพาะงานอื่นๆนั้นที่เข้ามาบางท่านว่าทำยากแต่ท่านก็ทำได้ไม่ติดไม่ขัดงานบางชิ้น งานบางอันนั้น ท่านทำไปแล้วก็ จะมีชื่อมีเสียงย้อนกลับมาหาท่านอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าการที่เรียกว่าทำงานของท่านก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านก็จะได้เงินเพิ่มอีกบางท่านนั้นก็ได้เงินจาก เจ้านายที่เรียกว่ามีความรักใคร่ มอบหมายให้ท่านทำงานท่านทำได้เขาก็จึงมีเงินเดือนเพิ่มให้ท่านก็ถือว่าเป็นการที่เรียกว่าโชคดีไป เพราะฉะนั้น การที่ดาวพฤหัสนั้น กับดาวมฤตยูนั้นมาอยู่ร่วมกันในช่วงนี้ชาวราศีตุลนั้นก็เกิดเหตุการณ์ ที่ไม่คาดคิดได้ ในเรื่องของการงานบางท่านนั้นก็ โดนย้าย แบบกระทันหันก็มีบางท่านนั้นก็โดนพักงาน อย่างกระทันหันก็มีบางท่านนั้นก็ได้ไปได้งานที่เรียกว่ายากลำบากก็มีบางท่าน ไปได้งานที่ไกล ท่านก็เกิดความที่เรียกว่าท้อแท้บางครั้งก็อยากจะลาออกก็มีชาวราศีตุลนั้น ภายในช่วงนี้ในช่วงที่ดาวพฤหัส ย้ายนี้ก็ ทำให้ท่าน ต้องระมัดระวัง ในเรื่องของสุขภาพอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านอาจ จะมีคนที่อยู่ใกล้ชิด หรือว่าอยู่บ้านเดียวกันนั้นจะมีการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันโดยเฉพาะ ท่านผู้สูงอายุก็ขอให้ท่าน ระมัดระวังกันให้ดี สำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้ ถ้าใครรู้ตัวว่า มีอารมณ์ร้อนนั้นก็ขอให้ท่านอย่าอารมณ์ร้อนตามอากาศไปเพราะว่า ท่านอารมณ์ร้อนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมันจะเป็นผลเสียเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆเข้าไว้ จะพูดจะจาอะไรควร ตรึกกรองก่อนพูดถ้าหากว่าเราพูดไปแล้ว คำพูดนั้นก็ จะมาเป็นเจ้านายตัวเรา ถ้าหากว่าเราพูดดีก็จะดีกับตัวเราถ้าหากว่าเราพูดไม่ดี มันก็จะมาเข้าตัวเรา ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านนั้น จะพูดอะไรจะทำอะไรในช่วงนี้ ก็ให้ท่านระมัดระวังกันให้ดี ชาวราศีตุลในช่วงนี้การเงินบางท่านนั้นก็มีจับจ่ายใช้สอยมากมาย ในเรื่องเงินนั้นท่านมีพร้อม ท่าน อยากจะได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการ ก็เรียกว่าเงินพร้อม ทุกสิ่งทุกอย่าง บางครั้งท่านอยากจะได้ของใหญ่หรือของเล็กก็ถือว่าพร้อม เงินพร้อมใจพร้อมชาวราศีตุลนั้น ในเรื่องของเงินก็ถือว่าไม่เดือดร้อน บางท่านอยากจะได้บ้านก็ได้บางท่านอยากจะได้รถ ท่านก็ได้ เรียกว่าท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็จะ ได้ทางนั้นเรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีตุลทุกท่าน ในด้านของความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเป็นไปได้ให้ท่านมัน ไปทำบุญทำทานเข้าวัดฟังพระ สวดหรือว่าฟังพระเทศน์จะเป็นการที่เรียกว่าเสริมดวงชะตาของท่าน ให้แข็งแกร่ง เกิดขึ้นอีกต่อไปถ้าหากว่าท่านทำบุญด้วยน้ำ ทำทานด้วยใจหรือว่าบริจาคเงิน ช่วยเหลือสมทบทุนสร้าง เรียกว่าหอระฆังหรือว่าจะสร้าง อุโบสถถ้าหากว่ามีที่ไหนเราไปร่วมกับเขาก็จะเป็นการที่เรียกว่าดีเสริมดวงชะตาของเรา หรือว่าท่านจะเติมน้ำมันตะเกียงหรือว่าจะปล่อยสัตว์น้ำสัตว์บกอันนี้ก็จะได้กุศลผลบุญอีกเช่นเดียวกันก็ขอให้ทุกท่าน ที่เกิดอยู่ในราศีตุลนั้น ให้มันทำบุญทำทานไว้บ้าง เข้าวัดเข้าวาจะเป็นการดีในช่วงนี้ก็ถือว่า เป็นดวงของท่านอีกต่างหากพอถึงเดือน พฤษภาคมไปแล้วเข้าเดือนมิถุนายน ดวงของท่านนั้นก็จะโดดเด่น อย่างเห็นได้ชัดในช่วงนั้นท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าในด้านของการงานในช่วงนั้นในช่วงของเดือนมิถุนายนก็จะราบรื่นงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะมีคนคอยให้กำลังใจหรือให้ความสนับสนุนแก่ท่าน ถ้าหากว่าท่านจะหยิบจับอะไร ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่เกณฑ์ดี ในด้านการเงินการทองถ้าหากว่าท่าน ไม่มีพอใช้หรือว่าขาดมือในช่วงนั้น ท่านจะเอ่ยปากไปขอหยิบขอยืมใครในช่วงนั้นก็ได้ ไม่มีใครรังเกียจก็ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะเอ่ยปากอะไรก็จะได้ทางนั้นถ้าหากว่าท่านเคยไปสมัครงานหรือว่าไป สอบอะไรเขาไว้ในช่วงนั้น ช่วงนี้ท่านก็จะได้โอกาสที่ดีท่านจะได้ข่าวดีเขาจะเรียกตัวท่านนั้นไปทำงานท่านก็จะได้ทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีตุลทุกท่าน ถ้าหากว่าท่านฟังคลิปของเรากันจบแล้ว ก็ กรุณาช่วยกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่าน ได้รับฟังกันอีกต่อไปสุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่าน จงโชคดีนึกคิดสิ่งไรให้ได้ดังใจที่ท่านนึก นึกถึงเงินก็ให้ไหลมากองนึกถึงทองก็ให้ไหลมาเทมาทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขอให้ท่านจงโชคดีกันทุกคนสวัสดีครับ